ครับผมสวัสดีครับผมเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมเนาะวันนี้ก็จะมาทำแทนคนอื่นครับผมเนาะอ่าเราจะมาดูตรงนี้ครับผมเนาะบ่อน้ำเขียวบ่อน้ำเขียวครับผมนี่เลยอ่าเขาให้เขาให้บ่อน้ำเขียวครับผมเนาะการทำน้ำเขียวครับผมเนาะเพื่อเลี้ยงสัตว์น้ำครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบนี้เราไม่ได้เลี้ยงสัตว์น้ำเราจะเลี้ยงเอ่อไข่ผำครับผมนี่เลย อ่าไข่ผำครับผมเนาะเออก็ทำแทนนิดๆหน่อยๆครับผมไม่เป็นไรครับผมเนาะก็เอ่อให้เขาเอ่อมีศักยภาพที่ดีโดดเด่นหน่อยครับผมเนาะการทำน้ำเขียวครับผมเนาะที่นี่เลยครับผมเนาะเออบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมเนาะอ่าต่อไปนี่คือบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อมาเราจะทำเป็นบ่อขุนครับผมนี่เลย บ่อขนาดคูณหก หกคูณสิบนิ้วครับผมเนาะโอ้หกคูณสิบเมตรครับผมนิ้วมันเล็กเกินไปเนาะเอาใหญ่ๆหน่อยครับผมหกคูณสิบเมตรครับผมเนาะอ่ามันจะมีเอ่อเราเราเปิดมาแล้วครับผมเนาะเอ่อเปิดน้ำมาแล้วประมาณสักสิบเซนนี่แหละครับผมเนาะแต่ว่าน้ำฝนฝนพายุมันเข้าเราก็เลยไม่เปิดเลยครับผมเนาะเปิดไว้เพียงชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบของเอ่อ น้ำฝนมันเยอะเกินไปเราก็ปล่อยไว้เอ่อเพราะว่ามันไม่มีหลังคาครับอุ๊บเพราะว่ามันไม่ไม่มีหลังคาครับผมเนาะไม่มีหลังคานี่ครับผมไม่มีหลังคา ไม่มีหลังคาครับผมเนาะเออไม่มีหลังคาครับผมเนาะก็ฝนเอ่อโปรยลงมาเอ่อก็หนักพอสมควรครับผมเอ่ออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่นะครับผมอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ครับผมเนาะน้ำมันก็ขึ้นประมาณสักเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนครับผมเนาะเจ็ดสิบเซนติเมตรครับผมเยอะมากเลยครับผมอ่าเราจะทำการปล่อยน้ำออกอยู่ครับผมเนาะแต่มันเป็นน้ำเขียวอ่านี่คือน้ำเขียวครับเลี้ยงสัตว์น้ำครับผมเนาะแต่มันไม่เป็นอันตรายกับสัตว์น้ำครับดูดูดูนี่นะครับผมแมงดา อ่าแมงดายังนี่เลยครับผมเนาะมีเขียดด้วยครับผมเนาะบ่อนี้ครับบ่อบ่อไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ครับผมเนาะก็เอาแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้วครับผมเนาะแล้วเราวันนี้เราจะมาทำการเอ่อ เอามันเป็นเอ่อเอ่อมากับตามลมครับผมเป็นเอ่อฝุ่นเป็นฝอยแล้วก็เป็นเอ่อบ่อเก่าครับผมนี่เลยมันจะเป็นเอ่อเป็นเอ่อเม็ดเล็กๆแล้วก็เป็นฝุ่นละอองครับผมเนาะก็ออกนิดๆหน่อยๆครับผมเพราะว่าเอ่อ เวลาเราจะตักเอ่อหรือว่า เราจะตักในรูปแบบของเอ่อ ไข่ผำครับผมเนาะมันจะไม่มีศักยภาพที่เอ่อเราล้างเวลาเราล้างมันก็จะไม่มีฝุ่นละอองประมาณนี้ครับผมเนาะเราก็จะทำการตักออกครับผมเนาะอ่าแต่ไม่เป็นอันตรายกับสัตว์น้ำครับผมนี่เลยมาดูตรงนี้สัตว์น้ำก็มีครับผมนี่เลยเขียดก็มี อ่าครับผมเขียดเขียดเขียดเออครับผมเขียดโม่ขี้โม่ครับผมเนาะเออครับผมนี่เขียดก็มีเขียดปักแอะเนี่ยครับผมเนาะอ่าสายใหญ่สายใหญ่ครับผมเนาะนี่เลยมาดูวิธีการตักเราครับผมเนาะวิธีการตักเราครับผมมาดูอุปกรณ์เราด้วยครับผมเนาะ นี่เลยครับผมเนาะมาดูอุปกรณ์เราครับผมเนาะอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างมีตะแกรงครับผมมีตะแกรงอ่ามีตะแกรงครับผมแล้วก็มีตะกร้านี่ก็มีสองรูปแบบครับผมเนาะเราจะทำการตักครับผมเนาะตักเอ่อตักวิธีตักยังไงครับผมเนาะ ครับผมก็ทำการตักเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะก็เยอะพอสมควรครับผมนี่เลยโอ้ยมีแต่ขี้ฝอยครับผมมีแต่ฝอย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 ครับผมเนาะ มูลเอ่อมันเป็นมูลเป็ดมูลโอ้มันเป็นมูลเอ่อเฉียดครับผมเนาะมูลกบมูลเฉียดเฉียดอีโม่ครับผมเนาะบ้านอีสานถ้าอีสานเขาเขาเรียกว่า คนขี้โม้ขี้นกขี้เอ่อจิ้งกือ จิ้งเหลนประมาณนี้ครับผมจิ้งจกตุ๊กแกประมาณนี้ครับผมเนาะตกโตครับผมเนาะอ่าอึ่งอ่างครับผมเฉียดเอ่อเจตปาดอ่าครับผมเนาะก็เยอะครับผมเนาะครับผมมูลอ่าพูดง่ายๆคือมูลมูลแล้วก็เอ่อ คนที่ขี้ฝอยครับผมเนาะบ่อนี้เป็นบ่อทำน้ำเขียวครับผมเขาให้ทำน้ำเขียวครับผมไม่รู้ว่าเกษตรเอ่อเกษตรเอ่ออยู่ใน YouTube ครับผมเนาะก็ฟังเขาว่าเอ่อนายทเรศครับผมเนาะทเรศนนเรศใช่ไหมครับผมเนาะถ้าเขากู้เงินกทกสมาเลี้ยงปลาทำน้ำเขียวครับผมเนาะทำน้ำเขียวนี่เลยครับผมทำน้ำเขียว ทำน้ำเขียวก็ลองมาทำดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อ่ามันจะมีอ่าในรูปแบบของปุ๋ยครับผมเนาะ ก็เป็นหลายอย่างครับผมเนาะธกสเขากู้มาให้ครับผมเนาะไปกู้ธกสมาให้อ่าห้าสิบล้านครับผมเนาะดูในคลิปเขา ทูกกู้ธกสห้าสิบล้านมาทำฟาร์มปลาอ่าไบไบโอฟอกอ่าทำปลาฟาร์มปลาไบโอฟอกครับผมเนาะทำปลานิลไบโอฟอกอ่าซุปเปอร์แบ็คครับผมเนาะปลาซุปเปอร์แบ็ค ปลานิลซุปเปอร์แบ็คครับผมเนาะห้าสิบล้านครับผมเนาะไปดูเอ่อเขาทำปลาในรูปแบบระบบไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยครับผมเนาะตั้งแต่ปลาปลาปลาสามนิ้วอ่าตั้งแต่ปลาสามนิ้วอ่าไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยครับผมเนาะจนได้จับจับขายครับผมสามตัวโลสามตัวโลสองตัวโลประมาณนี้ครับผมเนาะเลี้ยงอยู่ประมาณทักสี่เดือนครับผมเนาะ สี่เดือนกว่าๆครับผมสามเดือนสี่เดือนกว่าๆครับผมเนาะถ้ารวมอ่าตัวเล็กๆน้อยๆออกมาก็ประมาณทักเจ็ดเดือนครับผมเนาะก็เอ่อเป็นรูปแบบที่ระบบระบบไบโอฟอกที่มันเอ่อ เอ่อมีศักยภาพที่ดีพอสมควรครับก็ลองมาทำดูครับผมเป็นบ่อบ่อน้ำเขียว ครับผมเอาเขาเอาน้ำเขียวมาให้ครับผมน้ำเขียวมาให้มาทำน้ำเขียวเขาว่าไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชน้ำ ครับผมเนาะก็ดูครับผมเนาะโอ้เขากู้เงินมาได้ห้าสิบล้านครับผมเนาะห้าสิบล้านไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับผมเป็นบ่อผ้าใบนะอ่าเป็นบ่อผ้าใบครับผมเนาะเป็นบ่อผ้าใบผ้าใบอ่าทรงกลม เป็นบ่อผ้าใบทรงกลมแล้วก็มีสังกะสีอ่าอ่าสังกะสีไม่ใช่สังเวียนครับผมเนาะล้อมรอบด้วยครับผมเนาะเงินธกสครับห้าสิบล้าน มาเลี้ยงปลาระบบไบโอฟอกครับผมเนาะก็จะทำให้ดีๆครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผมเนาะเกษตรอ่าเกษตรครับผมเนาะเกษตรที่ลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียนครับผมก็เป็นเรื่องทางเลือกหรือทางเลือกที่ไม่เป็นทางเลือกเท่าไหร่อ่าไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ทางรอดหรือไม่เป็นทางรอดครับผมเนาะก็ฝากระบบสังคมด้วยครับผมระบบสังคมก็ดีมีศักยภาพที่ไม่มีความศักยภาพใดๆเลยไม่มีความปลอดภัยหรือมีความปลอดภัยครับผมอยากจะให้เราทำนั้นทำนี้ก็บอกดีๆครับผมไม่ต้องทำให้ครับผมระบบน้ำเขียวน้ำเขียวครับผมต่อไปบ่อต่อไปเราก็จะระบบน้ำใส <laughs> แต่ไม่ใช่คุณใสครับผม <laughs> ครับผมเนาะอ่ะก็ฝากธกสไว้ด้วยครับผมอยากกู้เงินห้าสิบล้านเหมือนกันครับผมเนาะไม่รู้จะกู้ได้ได้หรือเปล่าครับผมไม่มีทรัพย์สินอะไรใดๆเลยมีแต่อ่าคำพูดคำจาขี้โม้แล้วก็มีอ่าบ่อเล็กๆน้อยครับผมเนาะอ้าวครับผมคลิปนี้ก็เท่าไว้เอาไว้เท่านี้ครับผมเกษตรวิถีชาวบ้านก็ฝากไว้ด้วยครับผมช่อง YouTube ครับผมเนาะอ่าเอ่อมีอะไรก็อ่าคอมเมนต์ด้วยครับผมเนาะก็เอาไว้เท่านี้ครับผมเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ